สวัสดีค่ะนะคะเราให้แสงธรรมชาติแล้วกันนะคะ เพราะว่าตั้งกล้องแล้วทีนี้แสงมันหายไปนะคะ วันนี้นะคะ นิดก็จะมาแนะนำโค้ชแม่นิดนะคะ ก็จะมาแนะนำตัวนี้เลยนะคะ กระเป๋าดักทรัพย์ค่ะนะคะ ตั้งแต่ได้ใช้กระเป๋าดักทรัพย์นะคะ ได้เรียนรู้คลิปมหากาพย์ 21 วันใช่ไหมทำให้เรามีความสุขนะคะจากคนคิดลบมาคิดบวกค่ะนะคะทำให้เรามีสมองที่โล่งแล้วก็คิดหาช่องทางหาเงินได้มากขึ้นนะ แล้วทีเนี้ยก็ทำให้เราสามารถดึงดูดนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่นิดอธิษฐานจิตขอเงิน 10,000 บาทจากกับน้ำหอมพลังงานหิน แล้วก็เชื่อว่าเราจะได้ในที่สุด มันเหมือนปาฏิหาริย์เลยนะ อยู่ดีเราก็ได้ใช่ไหมที่แรกเราก็ถ้าเป็น ก็ตอนที่เราคิดลบเรามันไม่ได้ไง ตอนที่เราทำตอนที่เรายังไม่คิดบวกอะ่ะ เราไม่ได้ แล้วพอเรามาคิดบวกปุ๊บนะ เราเชื่อว่ามันจะได้แล้วในที่สุดเขาก็ได้จริงๆวันนี้แสงแดดนะคะ มาเป็นใจก็เลยจับมือโทรศัพท์ไลฟ์สดนะคะ ก็เลยได้เงินฟรีมานะคะ 10,000 บาทนะคะคนพี่ก็ได้มาฟรีออเดอร์ค่ะ กับกระเป๋าดักทรัพย์1ใบ ทุกคนก็สามารถเสกเงินฟรีมาฟรีออเดอร์กับกระเป๋าดักทรัพย์ได้กล้าเชื่อกล้าการันตีค่ะ มีรีวิวเยอะมาก ตั้งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ก็มี พม่า ถูกรางวัลที่1ก็มีนะคะ ไม่รวมกับหลักแสนหลักหมื่นหลักพันที่ บางคนถูกเป็น7 8 9 งวดนะคะ จากการใช้กระเป๋าดักทรัพย์ ตัวนี้เองก็ได้เงินมามากกว่าหลายหลักหมื่นที่มาเข้ากับไม่ใช่ทางเราทางเดียว เข้าทางแฟนนะคะนะคะ แล้วทีเนี้ยนะคะ คือนะคะ พอได้กระเป๋าเงินมาเราก็มาฟรีออเดอร์แล้วก็มีเงินเนี่ยเอาไปใช้ไหนบ้างก็ให้แม่ ให้ตัวเองใช้จ่ายในครอบครัว อะไรอย่างเงี้ยช่วงที่เราเจอวิกฤตเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหลังจากที่เราดูคลิปมหากาพย์ไปเรื่อยๆ พอเราโพสต์ขายกระเป๋าดักทรัพย์ปุ๊บวันเดียวโพสต์ทั้งวันเลยโพสต์เกี่ยวกับสินค้าทั้งวันเลยแล้วอยู่ดีๆก็ ขายกระเป๋าดักทรัพย์ได้1ใบได้ทุนคืนเลยนะคะเหมือนเราถ้าวันนี้คุณเชื่อว่าคุณจ่ายเงินออกไปอ่ะ บางคนนะคะอยากจะได้กระเป๋าดักทรัพย์ค่ะอธิษฐานจิตค่ะกับกระเป๋าดักทรัพย์ถ้าเรามีเนื้อนาบุญ มีบุญวาสนาต่อกันให้ได้มาอยู่ด้วยกันที่พูดแบบเหมือนที่คุณสิตาสอนเป๊ะเลยแล้วก็ได้เขามาอยู่กับเราจริงคือเป็นสายที่แบบเป็นสายมงคลนะคะเราโคตรเชื่อเลยเราทำนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะมาพูดถึงเรื่องความเชื่อให้ฟัง คุณเคยเป็นไหมนะคะโพสต์ขายของนานมากตั้งใจขยันมาก แต่ทำไมออเดอร์ไม่มานี่แหละสาเหตุนี้ที่พี่นิดไปเข้าไปใน YouTube ค่ะนิดเข้าพี่ไปเข้าไปหาของมงคล บูชาอะไรแล้วดี เราก็ได้เห็นแม่ทีมเรานับถือพระพิฆเนศ เราก็บูชาพระพิฆเนศมาแล้วก็ขอพรเราก็เชื่อว่าเราจะได้ แล้วออเดอร์ที่เราจากที่ค้างสต็อกอ่ะ ขายหมดขายดีไม่พอขายเลย ขายหมดเกลี้ยงมีเหมือนสมองเราโล่งหรือไงไม่รู้นะคะ แล้วก็พูดตามที่ เขาแคปชั่นพระพิฆเนศอะเนาะว่าทำอะไรก็สำเร็จค้าขายดี แล้วอยู่ดีเขาขายดี แล้วทีเนี้ย อีกไม่นาน เราก็ไป search หาเหมือนกันค่ะใน YouTube อะไรที่มันเจ๋งกว่านั้นอีกอ่ะ ก็เรียกว่าแม่นางกวักค่ะนะคะ ปกติในบ้านเราก็จะมีรูปผ้ายันแม่นางกวักอยู่แล้วไม่เคยเอาขึ้นหิ้งหรืออะไร ทีเนี้ยเอาขึ้นหิ้งไหว้ตลอด เอากล้วยเอาน้ำแดงเอาอะไรมาไหว้ตลอด แล้ว อยู่ดีออเดอร์มาปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับมาแบบ ลูกค้าตอบแชทซะไม่ทันเลยนะแล้วล่าสุดก็ไปดูหมอลักษณ์นะคะหมอลักษณ์บอกว่าคนเกิดเดือนกุมภาให้ไป ไหว้ราหูทรงครุฑนะ คุณจะได้มีพลังอำนาจที่เหนือกว่ามนุษย์ ที่ทำอะไรก็มีพลังไปหมดแล้วจริงๆมันเหมือนมีคนมาหนันดุล เวลาไปไหว้ไปขอพรใช่ไหม เราก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมาหนุนหลังเราตลอดมีคนคอยสนับสนุนตลอดก็โชคดีก็มีแม่ทีมดีอะไรเงี้ยอะไรวะ มันเหมือนโชคดีหลายๆอย่างเนี่ยนี่แหละก็เลยเกิดจากการที่แบบว่าพอเราเชื่อในเรื่องนี้เราเกิดปาฏิหาริย์กับเราหลายอย่าง แล้วก็เลยเป็นโลกที่ว่าหมุนเวียนดึงดูดให้เราได้มามีกระเป๋าดักทรัพย์นี่แหละนะคะ พอเราดูคลิปมหากาพย์เรามีความสุขเราคิดบวกเราก็เลยสามารถดึงดูดเงินฟรีมาเอากระเป๋าได้นะคะ ทุกคนก็สามารถดึงดูดเงินฟรีมารับกระเป๋าได้เหมือนกัน ถ้าคุณรักเขาจริง ถ้าคุณอยากได้เขาจริงค่ะเขาจะไปช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นแม่ค้าแบบไหนแม่ค้าออนไลน์แม่ค้าออฟไลน์ หรือแม่ค้าแม่ขายหรือว่านักธุรกิจ ทำงานประจำหรือว่า ถ้าคุณทำงานประจำคุณจะมองเห็นโอกาสดีๆค่ะ ถ้าคุณได้ใช้กระเป๋าดักทรัพย์นะคะ หรือว่าคุณเลี้ยงลูกอยู่บ้าน คุณอาจจะได้โชคฟุกนะคะ หรือได้เงินจากสามีที่ให้มาลงทุน ขายกระเป๋าดักทรัพย์ด้วยกัน นี่แหละ คนเราโชคไม่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่คุณปรารถนาอยากจะได้โชคแบบไหน ถ้าคุณปรารถนาที่อยากจะได้เขาจริงๆค่ะ คุณจะได้เขาค่ะนะคะเพราะเกือกม้าพร้อมที่จะไปช่วย คนทุกชั้นค่ะนะคะ ที่อยากจะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ แล้วก็นะคะ ความหมายของกระเป๋าดักทรัพย์ทำขึ้นมาเพื่อนะคะกำกับจิตตัวเองค่ะ จิตใต้สำนึกเพื่อจะทำให้เราเป็นคนดีคิดดีพูดดีทำดี คิดบวกนะ ถ้าคุณมาใช้กระเป๋าดักทรัพย์มีความสุขเยอะๆนะ กระเป๋าดักทรัพย์จะดึงดูดทรัพย์ให้คุณเยอะมาก ยิ่งเจ้าของมีความสุขยิ่งจะเหมือน ยิ่งยิ้มอ่ะเงินยิ่งเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยิ่งเต้นเงินยิ่งเด้งเข้ามารัวๆอะไรอย่างเงี้ยทุกทิศทุกทางนะคะ แล้วตัวนี้คือเครื่องดนตรีค่ะ ตัวนี้คือเกือกม้านะคะ เป็นสัญลักษณ์นำโชคของคนยุโรปเขาจะรู้เลยว่า โอ้ถ้ามึงไม่รีบซื้อนึงพลาดมากนะคะอันตัวนี้คือมณีนพเก้าเป็นสัญลักษณ์ของคนไทย ใครไม่ใช้ไม่เป็นไรเราใช้ค่ะนะคะ คือเป็นหินมณีนพเก้าที่คือพลอยที่แบบ เสริมทุกเรื่องของความเฮงความปังในชีวิต คนเราเลยค่ะนะคะ แล้วทีนี้นะคะไม่ต้องแปลกใจค่ะว่านะคะเพราะนี่พี่เป็นคนที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเซียนพระหรืออะไรเงี้ยนะคะ ไปศึกษาไม่ได้อิจฉานะ แต่ว่าทำไมนะคะ ทำไมเขาค้าขายแล้วรวยรวยกันทุกคนที่เป็น แต่ก่อนเนาะ เซียนพระหรือเป็นอะไรทำไมเขาชีวิตเขารุ่งรุ่งพุ่งพุ่งพุ่งตลอด เราเข้าใจแล้วอะนะคะ แล้วเขาต้องเก่งมากแน่เลย คนพวกนี้เขาต้องพูดเป็นแน่เลยนะคะ เขาถึงได้รวยเอารวยเอาขายของมงคลน่ะนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องเชื่อด้วยนะคะ ว่าลูกเราเนี่ยนะคะกระเป๋าดักทรัพย์หรือน้ำหอมพลังงานหินเนี่ย จะช่วยให้เรามั่งคั่งร่ำรวยได้แน่นอน เราต้องเชื่อในฝีมือของลูกเราและตัวเราเอง ในตัวเราเนี่ยก็มีพลังงานชั้นดี มีเซลล์ทุกเซลล์ที่พร้อมที่จะสนับสนุน ตัวเราให้ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันค่ะนะคะ นอกจากเชื่อแล้ว เชื่อในสินค้าแล้วเชื่อในตัวเองนะคะ ตัวเราเชื่อก่อนอันดับแรกนะคะ เชื่อว่าตัวเองทำได้ เชื่อว่าแล้วก็เชื่อว่าสินค้า ก็เป็นหนึ่งเดียวกันกับใจเราค่ะ ไปพร้อมกันนะคะ เราก็จะทำให้เรานะคะเฮงๆปังๆ เงินเข้ารัวๆแน่นอนค่ะนะคะ แล้วก็จะมีซิปทองนะคะ แล้วก็เกือกม้าตรงนี้ค่ะนะคะ จะดึงดูดเงินเข้านะคะ ทุกทิศทุกทางค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเปิดกระเป๋าไว้เงินก็ยังจะเข้าค่ะนะคะ แล้วนะคะนี่จะมาเอาเนี่ย นิดนึง ขอวางมืดก็ช่าง นะคะ เดี๋ยวไปปรับแสงเอา นี่ค่ะ ความกว้างของคือใส่เงินได้ถึง 355,000 บาทเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ 350,000 บาท พูดผิด 350,000 บาทเลยนะคะ หรือใส่ 400,000 ก็ได้ แต่มันจะแน่นมากแล้วกระเป๋าจะปุ๊นะคะ นะคะ มันอิ่มมากค่ะ กินอิ่ม กินจุมากเลยค่ะนะคะ แล้ว นี่ค่ะนะคะ ซิปนะคะ รูดง่ายค่ะ ทุกตัว มีช่องใส่บัตร 8 ช่อง 8 มุมนะคะ นะคะ แต่ว่ารุ่นใหม่ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจรุ่นใหม่ก็จะมีช่องความเฮงใส่บัตรอยู่ข้างหน้า เงินเข้าข้างหน้าเยอะๆนะคะ คือรุ่นใหม่เงินจะเข้าเยอะกว่าเดิมอีกค่ะนะคะ ขนาดรุ่นเก่าขนาด แต่ก็รุ่นเก่า ถ้าใครที่มีชีวิตคล้ายๆกันกับโค้ชแม่นิดนะคะ ก็ใช้สีเขียวก็ได้นะ ทรัพย์จะได้เหนียวมาเยอะแยะมากมายค่ะ หลักหมื่นเหลือง่ายมากนะคะ คุณเชื่อเลยว่าหลากหลายหมื่นเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาหาคุณถาโถมนะ พี่จึงบอกกระเป๋าดักทรัพย์เลยนะคะ เงินหมื่นหลายหมื่นเห็นแล้ว ขอเห็นเงินแสนคาตา สักเดือนได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ได้จับเงินแสนสัก1 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยถ้าสมมุติว่า นะคะ เราซื้อกระเป๋าอะไรก็ได้ สมมุติว่าไม่ใช่กระเป๋าเนี้ยมาแล้วใช่ไหมหรือซื้อกระเป๋าดักทรัพย์ไปเนี่ยค่ะ อย่าปล่อยให้กระเป๋าโล่ง เด็ดขาดค่ะ เงินเนี่ยอย่างน้อยใส่ไว้8 บาทค่ะ ในซีช่องซิปเนี่ย เงินเหรียญ8 บาทห้ามให้ออกจากกระเป๋านะคะ หรือไม่นะคะ ให้ไปซื้อแบงค์พันแบงค์กาโม่มาใส่กระเป๋าไว้ แบงค์อะไรก็ได้ที่คุณอยากจะได้ วันนี้ดีใจมากนะคะ คนพินิจได้แบงค์ได้เหรียญค่ะ ที่เคยมีแต่เราไม่เคยคิด ไม่เคยรู้ พอรู้แล้วก็เลยเอามาใส่ค่ะ เป็นเหรียญของคนญี่ปุ่นค่ะ มีของอะไรนะ ประเทศ ออสเตรเลียด้วยนะ เดี๋ยวจะไปหาว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เคยไปเที่ยวกาญจนบุรี แล้วไปเจอมันหล่นใต้โต๊ะหยิบมา แต่ทุกวันนี้มันยังอยู่แถวนี้แหละไม่หาย จะเอามาใส่ในนี้ แล้วได้ไปเจอแบงค์ของคนประเทศลาวของแฟนด้วย ขอเข้ามาแล้วขอมาใส่กระเป๋าไว้ ขอบคุณเงินประเทศลาวนะคะ เพราะอยากได้ตัวแทน อยากได้ตัวแทนประเทศลาวค่ะนะคะ มาอยู่กับเราเอาคนที่พูดไทยได้ ฟังไทยรู้เรื่อง นะคะ มีอยู่แล้วค่ะนะคะ เขามาอยู่ประเทศไทยนานเขาก็รู้เลยค่ะนะคะ เพราะคนที่ขยันตั้งใจทำเหมือนกันกับเรามาเยอะๆนะคะ นี่เลยนะคะ ความกว้างเขาของนี้ข้างในเป็นพรมสีแดงค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างทำไมถึงทำสีแดงเหมือนกับคนจีนเลยค่ะนะคะ คนจีนจะถือว่าสีแดงนี่เป็นสีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะนะคะ ของสีของ แห่งความเจริญรุ่งเรืองค่ะพี่นี้นะคะ ไม่ถือเกิดว่าใส่สีแดงอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ เป็นคนที่ชอบสีแดงมากขนาดรถค่ะ สักวันนะถ้าเรามีรถเก๋งขับนะคะ จะซื้อสีแดงไม่สนใจเลยว่าเกี่ยวกับอะไร รู้แต่ว่าเราชอบสีแดงอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มันเป็นเคล็ดนะคะ ไม่เชื่อไม่เป็นไรค่ะ แต่บอกไว้เลยว่าคุณเอาเงินอะไรก็ได้ที่ไม่เงิน สมมติว่าคุณวันนี้คุณมีเงิน ไม่เยอะอะแต่ว่าอยากจะได้เงินเยอะๆอะ เท่าไหร่อะให้ไปซื้อแบงก์กาโม่มาใส่กระเป๋าไว้ แล้วคุณจะได้เงินเยอะมาตามจำนวนที่คุณต้องการ เนี่ยเอาเงินใส่ แบงก์กาโม่เกือบ 3-4 หมื่นอะ ปัญหาถมเข้ามาอย่างนั้นเลย นะคะ อยากจะให้เชื่อค่ะ เชื่อแล้วก็เอาไปทำดูนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกวัน แล้วทีเนี้ยคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ย หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองขายอะไรก็ขายดีไปหมด โอ้อยากขายแม่ซะทุกอย่างนะ อยากมีเวลาเป็น หลายกว่า24 ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ ไม่อยากหลับอยากนอนเลย อยากขายแต่ของอ่ะนะคะ คือเป็นคนที่ชอบค้าขายนะคะ <laughs> ก็เลยบ้าขายของหน่อยค่ะนะคะ ไม่มีคำว่าอายค่ะนะคะ มีแต่คำว่าหน้าด้านแล้วก็อยากจะ ขยันทำให้เยอะๆค่ะนะคะ เงินจะได้เข้ารัวๆ เงินจะได้เข้าเยอะๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ คือรูปทรงไม้ค่ะ การเจริญเติบโตดีใช่ไหมคะ ต้นไม้เนี่ยจะไม่มีวันสิ้นสุดไปจากเราค่ะ เงินก็เหมือนกันค่ะ ใครที่ได้ใช้กระเป๋าดักทรัพย์ค่ะ เขาจะดูดทรัพย์ ดูดเงินมาให้คุณ เป็นแสนเป็นล้านร้อยล้านง่ายๆสบายๆค่ะนะคะ ขอแค่คุณเชื่อค่ะนะว่า นี่นะ ถ้าคุณได้ใช้เขา ขายเขา พูดดีคิดดีกับเขา นะคะ บอกเขาขอบคุณเขาทุกวันแล้วปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองค่ะนะคะนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ หนังแท้เกรด A ค่ะ PU นะคะ บอกเลยว่าคุณใช้ได้นานคุ้มค่าค่ะนะคะ จริงๆแล้วถ้าคุณใช้กระเป๋าดักทรัพย์แล้วเฮงโชคดีดึงดูดทรัพย์หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้มาคาตา คุณจะซื้ออีกใบก็ได้ จริงๆแล้วลูกค้าส่วนมากค่ะ ถ้าดึงดูดเงิน หลักแสนมาได้คาตา หรือหลักหมื่นมาได้คาตา จากโชคช่องทางที่ไม่คาดฝันนะคะ ส่วนมากค่ะนะคะ จะซื้ออีกค่ะนะคะ เพราะ เขาสัญญาไงคะ สมมติว่าวันนี้นะ แม่สามารถดึงดูดยอดขาย 100,000 บาทได้ภายใน1 เดือนนะลูก แม่จะพากระเป๋าโกยทรัพย์นะลูกมาอยู่ด้วยนะ เราจะเรียกเพื่อนมาอยู่กับหนูจะได้มีเพื่อนเยอะๆในลูกนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในการขอบคุณกระเป๋าดักทรัพย์มากๆนะ อธิษฐานจิตด้วยความ ที่ปรารถนาจริงไม่ใช่ความอยาก แล้วก็ จิตเปิดเพลงคลาสสิกแล้วก็อธิษฐานจิตนะ เราจะเห็นผลค่ะนะคะ เงินก็จะไหลมาถาโถมมาอย่างที่คุณปรารถนา นี่เลยคือความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็ถ้าลงมือทำแล้วเกิดผลลัพธ์แน่นอนค่ะนะคะ วันนี้นะคะโค้ชพินิจก็จบคลิปแค่นี้ค่ะสำหรับใครที่ ดูคลิปมหากาพย์นะคะ 21 วันเกิดความโชคดีคิดบวกได้ แล้วก็มาขายกระเป๋าดักทรัพย์ด้วยกันนะคะขอคนคิดบวกและขอคนที่อยากจะอยู่นานๆ อยู่กับเราไปนานๆค่ะนะคะ เพราะว่าอาชีพออนไลน์ถ้าเราอยู่ได้นาน เราทำแบบจริงใจด้วยใจรักค่ะ รายได้มันจะถาโถมเข้ามาหาเราง่ายๆสบายๆค่ะนะคะ ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าแบรนด์ไหนก็ช่างค่ะนะคะ บอกเลยว่าคุณจะหลงรักค่ะ อาชีพออนไลน์แน่นอนค่ะนะคะ ต้องลงไม่ลองไม่รู้ค่ะ ต้องลองด้วยตัวเองค่ะ ต้องลงมือทำแบบสม่ำเสมอด้วยใจรักจริงๆ แล้วทีเนี้ย มันจะทำให้เราอะ หลงรักอาชีพออนไลน์ง่ายๆสบายๆค่ะนะคะ ก็ไปแล้วนะพี่น้องนะคะ สวัสดีจ้า